สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO ค่ะ และวันนี้ค่ะแน่นอนเลยเรนจะพาทุกคนมาชมผลงานการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้เข้ามาเพิ่มฟังก์ชันอีก 2 อย่างนะคะ จะเป็นในส่วนของไฟส่องเท้านะคะ แล้วก็ยางลดเสียงแบบสอดค่ะ เดี๋ยวเรนจะพาทุกคนไปชมผลงานการติดตั้งกันนะคะ ที่ในส่วนแรกกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของยางลดเสียงแบบสอดนะคะ อันนี้พี่ช่างก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ แบบเต็มบานทั้ง 4 บานประตูเลยนะคะ จะช่วยลดเสียงลมเสียงกระพือ แล้วก็ทำให้ขอบยางเนี่ยเสื่อมช้าลงด้วยค่ะ ไฟส่องเท้านะคะ นี่หน้าตาแบบนี้ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นสีฟ้านะคะ เปิดประตูออกมาก็จะแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก ต่อไปนะคะ ก็มาดูในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้ากันบ้างค่ะ เราจะมีเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ อยู่ข้างคนขับด้านนี้เลย เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะคะ จะมีไฟเดิมสีส้มของรถติดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราสามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ นี่ ฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายค่ะ เดี๋ยวลินจะมาปิดให้ดู แล้วก็เราจะมี safety นะคะ เป็นกันหนีบค่ะ นี่นะคะ กดปิดแบบนี้ แล้วจะมีกันหนีบ นี่แบบนี้นะคะ กดปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราจะเพิ่มเป็นตัวสวิตช์เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ ปุ่มเปิดตัวนี้นะคะ ก็แค่ดันแบบนี้เลยใช้งานได้เหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องดึงหรือกระชากแล้วค่ะ ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นตัวรีโมทค่ะ เราก็ใช้เป็นตัวรีโมทเดิมเลย ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายแบบนี้ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากดเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดแช่แบบนี้ ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ หรือว่า kick sensor ค่ะ เช่นกันเลย ตัวนี้เราสามารถใช้งานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดค่ะ เดี๋ยวเรนจะมาเตะปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สั่งงานง่ายนะคะ แล้วก็ สั่งงานไวมากนี่ใช้งานง่าย มาแล้วจะเตะเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งเตะแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์เราแม่นมากค่ะ สะดวกสบายนะคะ เตะเปิดเตะปิดได้เลย ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็จะมีเปิดปิดที่หน้าคนขับค่ะ แล้วก็เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยตัวรีโมท แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสินค้าดีๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ไฟส่องเท้าแบบนี้ ยางลดเสียงแบบสอด หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งอื่นมากมายนะคะ ในรถ MG ZS ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง LINE @JSPRO นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจบคลิปนี้นะคะลิก็ขอฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube ที่ช่อง JSPRO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ